คำที่ว่าถ้าชีวิตเรามันง่าย เราคงไม่ต้องร้องไห้กันตั้งแต่เกิด ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราได้บุญบารมีจากการช่วยชีวิตนะ หลานๆที่ทำงานกู้ภัยบอกว่า อยากให้หลวงลุงช่วยหาหุ่นสำหรับไว้ฝึกซ้อม เอาไปซ้อมคนไปฝึกคน ให้เขาปั๊มหัวใจกันเป็น เขาจะได้ช่วยชีวิตกันได้ทัน บางทีทุกคนคอยกู้ภัยคอยตำรวจคอยหมอพยาบาล บางทีมันช้าเกินไป ถ้าทุกคนเป็นเด็กๆตามโรงเรียนเป็น ชาวบ้านเป็น เราจะได้ช่วยชีวิตคนได้มากกว่านี้ เพราะชีวิตคนมันยาก ชีวิตถ้ามันง่าย เราคงไม่ต้องร้องไห้กันตั้งแต่เกิด ชีวิตเป็นของยากจริงๆ ก็จึงบอกว่าเดี๋ยวจะหาให้นะแล้วก็มีโยมบริจาคมานะก็จึงบอกว่าเอาไปใช้นะ เอาไปช่วยชีวิตคนให้คนเขาหายใจได้ต่อ แล้วกระซิบบอกเขาด้วยว่าคุณฟื้นแล้วนะ คุณกลับมาหายใจแล้ว กลับมารู้ลมหายใจนะ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ อานาปานสติตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ เราให้ลมหายใจคุณคืนกลับมาแล้ว 4 นาทีสุดท้ายของชีวิต จริงๆน่าจะตาย แต่มันเป็น 4 นาทีของชีวิตที่เราสามารถช่วยกันปั๊มและคืนชีวิตเขากลับมาได้ แต่ต้องเป็นต้องฝึกต้องซ้อม ชีวิตไม่ง่ายนะคุณนะ กระซิบบอกเขาทีหนึ่งว่าชีวิตไม่ง่าย ไม่งั้นเราคงไม่ต้องร้องไห้กันตั้งแต่เกิด แต่เราเอาความไม่ง่ายนี่แหละ เอามาฝึกเอามาช่วย เอามาทำให้คนมีชีวิตรอด และอยู่อย่างผู้มีศีลมีธรรมกันเถิด รู้ลมหายใจด้วยอานาปานสติ ให้ลมหายใจคืนกลับมาแล้ว ช่วยปั๊มกลับมาแล้ว ให้มีชีวิตอยู่อย่างผู้ประเสริฐตามรอยของพระพุทธเจ้ากันนะ ชีวิตไม่ใช่ของง่าย แต่มันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญในชีวิตที่มีความยากนั่นเอง ขออนุโมทนาบุญกับกู้ภัยและโยมที่บริจาคมานะ